กลุ่มชาวมุสลิมไม่ทราบสัญชาติจำนวนกว่า 200 คนถูกจับกุมได้ขณะรวมกลุ่มกันอยู่ในป่าสวนยางที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาและยังคงอยู่ในการควบคุมดูแลของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชาวมุสลิมกลุ่มนี้มากันเป็นครอบครัวมีเด็กและผู้หญิงเป็นจำนวนมากไม่มีเอกสารแสดงตนใดๆติดตัวมาโดยภาษาที่ใช้เป็นภาษาตุรกีแต่เป็นภาษาท้องถิ่นโบราณทั้งหมดยืนยันตนเองว่าเป็นชาวตุรกีและจะเดินทางไปยังประเทศตุรกี การตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลพบว่า กลุ่มมุสลิมเหล่านี้มาจากทางตะวันออกกลางในบริเวณประเทศที่มีพรมแดนติดกับจีนใช้เส้นทางธรรมชาติเดินทางมาจากจีนผ่านทางพม่าฝั่งเชียงแสนเชียงของอีกส่วนมาทางกัมพูชาเข้าทางจังหวัดสระแก้วและไปรวมตัวกันที่จังหวัดสงขลาเพื่อรอเวลาเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียและมีปลายทางเพื่อเข้าไปยังประเทศตุรกี จากเส้นทางการเดินทางมาของมุสลิมกลุ่มนี้ทำให้เชื่อว่าชาวมุสลิมเหล่านี้เป็นมุสลิมอุยกูร์หรือกลุ่มชาวมุสลิมในเมืองซินเจียงอุยกูร์สาธารณรัฐประชาชนจีน นายชางจี้หมิงรองเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยลงพื้นที่จังหวัดสงขลาและเรียกร้องให้ไทยเก็บบุคคลเหล่านี้ไว้เพื่อทำการตรวจสอบโดยยังไม่ส่งมอบให้ประเทศหรือองค์กรใดๆและหากมาจากประเทศจีน จีนจะดำเนินการต่อไปเพื่อควบคุมดูแล ก่อนหน้านี้นายอาเมดไอเดมเอเค รองเอกอัครราชทูตสถานทูตตุรกีประจำประเทศไทยกล่าวว่าจากการสอบถามกลุ่มชาวมุสลิมยืนยันตัวเองว่าเป็นชาวตุรกีและต้องการเดินทางไปยังประเทศตุรกีสถานทูตจึงเข้ามาช่วยพิสูจน์อัตลักษณ์และช่วยสื่อสารทำความเข้าใจซึ่งหากเป็นชาวตุรกีจริงก็จะรอการตัดสินใจจากทางรัฐบาลอีกครั้ง ในขณะนี้ทั้งตุรกีและจีนยังไม่ยืนยันว่ากลุ่มมุสลิมเหล่านี้เป็นคนในชาติของตนเองเพียงแต่ขอให้ไทยช่วยดูแลเพื่อการตรวจสอบและประเมินท่าทีต่อไป มุสลิมอุยกูร์คือกลุ่มคนในเมืองซินเจียงอุยกูร์1ใน 5 เขตปกครองตนเองพิเศษของประเทศจีนมีพรมแดนติดทางประเทศตะวันออกกลางซึ่งเรียกอีกชื่อว่าชาวจีนเชื้อสายเติร์ก ด้านบทบาททางฝั่งไทยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศประสานองค์การสหประชาชาติเข้าไปตรวจสอบและดูแลกลุ่มบุคคลดังกล่าวโดยรอดูท่าทีทั้งจากตุรกีและจีน โดยมอบหมายให้นางปวีณาหงสกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้การดูแลตามหลักมนุษยธรรมโดยเฉพาะที่พักพิงอาหารและยารักษาโรค สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองยืนยันว่าไทยไม่ใช่เป้าหมายของมุสลิมอุยกูร์แต่เป็นทางผ่านไปยังประเทศที่ 3 แต่ยอมรับว่ามีขบวนการนำพาแรงงานที่พาคนเหล่านี้เข้ามาโดยมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง การที่จะผลักดันชาวมุสลิมอุยกูร์ออกนอกประเทศหรือดำเนินการใดๆจะเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลไทยบนพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งไทยเองปัจจุบันยังคงมีปัญหาของการลักลอบเข้าเมืองโดยเฉพาะกรณีของชาวโรฮิงญาที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ภูชนกรักไทย TNN24 รายงาน